ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง New ND ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้เป็น เป็นมันเป็นวันว่างๆไงเดี๋ยวเราจะพามา ขับรถเล่นกัน วันนี้ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมี มีไอเนี่ยชุดห้าหกนะ ที่เราสั่งมา เดี๋ยวอัพให้ดู โอเคว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาขี่รถเล่นชิวๆกัน มันว่างๆไงวันนี้เออ ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเลยชิวๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก พื้นไปเลย โอ้ ว่างลึกเลย วันนี้ก็จะเป็นบ่อ เป็นบ่อลูกรัง โอ้ทุกคน ดูทางสิ โห ตรงนี้เขาจะทำไอ้นี่นะ เขาทำถนนใหม่ เดี๋ยวกลับดีกว่า ไม่คุณแบบไม่ได้ดี เท้ากูหน่อย ตายสิ ยางก่อนยางก่อน ตรงไหนอะไรตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยดูนี่ดีกว่า ทำไมมันออกยากอย่างเงี้ย โอ้ยมีขโมยแล้วมั้งเนี่ย ถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยมีคนมานะทุกคน ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะ มันเป็นทางทางลัดออกไปถนนใหญ่อะ เนี่ยมีแต่ป่าเนี่ยป่ายูคาเนี่ย นี่เราบ้านล้างเลย บ้านผีสิงเลย มีคนอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่น่าจะมีคนอยู่นะ ข้างล่างนี้ก็ เป็นอะไรวะ ลงไปดูไหม เดี๋ยวพาลงไปดู ชุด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  เดี๋ยวกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ชุดชุดชุด แม่งกูจะขึ้นได้หรือเปล่าวะ สุดยอดเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนดีกว่าวะ ถ่ายรูปกันนะ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ขอลงอีกนิดนึง โอ้โหมีใครมา ฟรีล้อแถวนี้ด้วย อันนี้เป็นบ่อลูกรังนะทุกคน ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง ขออัพลง TikTok ก่อน อืม กูจะตกน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย ไป กลับดีกว่า น่ากลัวว่ะ มีรอยรถอันนี้ไปไหนไม่รู้ อันนี้ก็ไปโน่นอีก เรากลับดีกว่าว่ะ แม่งจะเมื่อแล้ว ไม่ไหวละ มาคนเดียวเลย เดี๋ยววันหน้าให้มาใหม่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้อยู่ รถแรงขนาดนี้ ได้เลย อุ๊ย มีบ้านคนด้วยบ้านร้างหรือเปล่าวะ ถ้าบ้านไม่ร้างก็ไม่สะอาดดิครับผม เนี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ไปไหนไม่รู้ โอ้โหดูดิ ยังไม่เคยลงไปเลยไม่กล้าลงหรอก เนี่ยคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะ ขับรถเล่นชิวๆ เออไม่เคยมาเส้นนี้เลยอ่ะ เพิ่งมาเนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่สอง ครั้งแรกเราเอาคันหนึ่งมาแต่มา เมื่อแล้วไม่เห็นอะไรแล้วโหดู ยังยังน่ากลัวหรือเปล่าวะ เฮ้ยอันนี้ เป็นปั๊มใหม่ปตทใหม่ ใช่ไหมปตทแน่นอนสีเนี้ย